ขณะนี้คนที่เป็นแฟนบอลชาวไทยครับอาจจะโล่งใจโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนของซิโก้เกียรติศักดิ์
ค่ะ
เสนาเมือง
ค่ะ
ชัดเจนแล้วต่อสัญญาหนึ่งปีกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ค่ะทันเส้นตายพอดีเลยนะคะที่ทางสมาคมฟุตบอลก็กำหนดเอาไว้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วให้โค้ชซิโก้ตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะสองวันที่ผ่านมาฝ่ายกฎหมายของสมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะก็ออกแถลงการให้ทางบริษัทสปอร์ตฮีโร่จำกัดซึ่งเป็นตัวแทนของโค้ชซิโก้นะคะเป็นผู้ตัดสินใจเรื่องสัญญาฉบับใหม่ในวันที่
ครับ ครับ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ว่าจะต่อหรือไม่ต่อจะอยู่ช่วยทีมชาติไทยในฐานะหัวหน้าโค้ชทีมชาติคนใหม่หรือ จะไม่อยู่ต่อนะคะเรื่องนี้วันนี้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคือจบลงด้วยดีแล้วเพราะว่าโค้ชซิโก้เองก็เดินทางมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลที่การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะก็ตกลงเซ็นสัญญาว่าจะคุมทีมชาติไทยต่อไปอีกหนึ่งปีนะคะก็สัญญาสัญญาเนี่ยจะไปสิ้นสุดอีกทีก็ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า
ครับสาระสำคัญของการต่อสัญญาครั้งนี้นะครับทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลบอกว่าให้อิสระกับซิโก้เต็มที่เลยครับ รวมไปถึงจะยกเลิกตำแหน่งผู้จัดการทีมจะได้ไม่มีประเด็นเรื่องแทรกแซงการทำงานหรือการทำงานที่ทับซ้อนกันส่วนประเด็นที่พูดถึงว่าใครจะเป็นคนจ่ายภาษีการว่าจ้างตกลงแบบนี้ครับสมาคมจะหักภาษีหน้าที่จ่ายกับทางสปอร์ตฮีโร่เรื่องนี้ก็พูดคุยกับซิโก้ให้เข้าใจ
ค่ะ
ขณะที่ซิโก้ก็ขอบคุณทางสมาคมฟุตบอลขอบคุณทางพลตำรวจเอกสมยศที่ยังไว้ใจให้คุมทีมชาติต่อยืนยันครับพอใจกับสัญญาฉบับใหม่ที่ผ่านมาซิโก้ย้ำว่าไม่เคยจะไปมีปัญหากับทางสมาคมทุกอย่างก็จบแล้วตอนนี้ต้องมองไปที่อนาคตมองไปถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่กำลังจะถึงนะฮะ
ค่ะสำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะกำลังจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ยี่สิบสาม มีนาคมนี้แล้วค่ะแล้วก็จะต่อด้วยการบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ทั้งฝั่งของนักฟุตบอลเองรวมถึงแฟนบอลชาวไทยคงจะโล่งใจแล้วล่ะคุณมนชัย
ครับ เอาใจช่วยช้างศึกอยู่เสมอนะครับขวัญกำลังใจดีครับซิโก้ยังคุมทีมชาติไทยอยู่ต่อ
ค่ะ